ใครที่อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมค่าไฟไหลเป็นน้ำไปข้างนอกเช็คคอมไม่ได้ ลองนี่เลย UgPhone ซึ่ง UgPhone เป็นแอปที่ช่วยให้น้องๆฟาร์มได้สะดวกมากขึ้น โดยตัวแอปจะเป็นระบบ Cloud Phone ทำให้เราสามารถฟาร์มได้ทั้งคืน โดยที่ไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้ แบตโทรศัพท์ไม่เสื่อมและยังสามารถเช็คเกมที่ปล่อยฟาร์มตอนอยู่ข้างนอกได้อีกด้วย โดยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนทาง UgPhone ก็มีหลากหลายสเปคให้เลือกเช่นกัน โดยพี่แนะนำเจ้า MVIP เพราะมีความลื่นไหลและรองรับได้หลากหลายเกม ปล่อยฟาร์มทั้งคืนแบบชิวๆ ซึ่งมีราคาอยู่ที่วันละ 20 บาทเท่านั้น ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับ
ครับสวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยอีกแล้วนะครับโนติสนะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนเทคนิคนะครับที่เราเนี่ยสามารถเอากรีฟิตเนี่ยไปใช้ในอย่างอื่นๆได้นอกจากเอามาเป็น unit ที่เอามาแบกนั่นเองนะครับก็หลายๆคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็น่าจะได้รับคำแนะนำมานะครับว่าเจ้าตัวของกรีฟิตเนี่ยเป็นตัวแรกๆที่แนะนำให้หาเพราะว่าเป็นตัวที่หาง่ายเป็นตัว patch ล่าสุดแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ย damage แล้วก็ passive เนี่ยมันจะโหดมากๆเลยใช่ไหมครับโอเคนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยตัวของกรีฟิตเนี่ยมันมีประโยชน์อื่นๆที่น้องๆมือใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวนี้มันเอาไปทำแบบนี้ได้ซึ่งมือใหม่เนี่ยก็จะมีของหลายๆอย่างที่ต้องการซึ่งตรงนั้นเนี่ยตัวของกรีฟิตเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยให้เราเนี่ยทำตรงส่วนนั้นได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองในส่วนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปบอกวิธีการทำตัวของกรีฟิตก่อนนะครับโดยกรีฟิตเนี่ยจะมีอีเวนต์สุ่มเกิดนะครับโดยอีเวนต์จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับนี่จะเป็นอีเวนต์ตรงนี้นะคือ Sacrifice Domain นะครับผมซึ่งสมมุติถ้าเราเปิดไว้เนี่ยก็จะทำให้ทุกๆ1 wave เนี่ยจนถึง wave ที่ 10เนี่ยจะมีโอกาส 1% ที่จะเกิดสุริยุปราคานั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยจะทำให้พอมันเกิดอีเวนต์แล้วเนี่ยเราจะมีโอกาสที่จะได้รับตัวของกรีฟิตนั่นเองนะครับผมวิธีเล่นง่ายๆเลยนะครับก็คือเรากด start เกมใช่ไหมครับแล้วเราก็กด reset ตั้งแต่ wave แรกเลยนะครับทำแบบนั้นวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็จะมีโอกาสที่จะ drop นั่นเองนะครับผมโดยตัวของ Sacrifice Domain เนี่ยเงื่อนไขของมันก็คือห้ามให้ unit ของเราเนี่ยโดนชนหรือว่าโดนสังเวยนั่นเองนะครับถ้าโดนสังเวยเนี่ยก็จะไม่ได้รับกรีฟิตแต่ถ้าเราไม่โดนชนเลยเนี่ยก็จะได้รับกรีฟิตนั่นเองนะครับผมเมื่อเราได้กรีฟิตมาแล้วก็จะได้รับตัวละครนะครับแล้วก็จะได้รับของที่มีชื่อว่า King's Egg นะครับผมจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นของที่เอาไว้ evo ตัวของกรีฟิตนั่นเองนะครับผมเมื่อเราได้มาแล้วเนี่ยก็จะมี quest ที่ให้เราเนี่ยไปสังเวย unit นั่นเองลักษณะง่ายๆเลยครับก็คือเหมือนกับที่เราเนี่ยห้ามทำก็คือห้ามให้ unit เราโดนสังเวยแต่ว่าอันเนี้ยเราต้องให้ unit เราเนี่ยทำการสังเวยเวลาที่เรากด skill กดของตัวกริฟฟิตนั่นเองนะครับวิธีการทำง่ายๆเลยครับเราก็เลือกตัวพวกตัว tier ฟ้าไปนะเนี่ยสมมุติพี่มีตัว tier ฟ้าใช่ไหมครับพี่ก็จะเอาตัว tier ฟ้าใส่เข้าไปในทีมนะครับแล้วก็ไปกด Infinity นะแล้วก็เอาพวกตัวเนี้ยไปวางดักหน้าพวกปีศาจที่เกิดขึ้นตามทางนะครับเพื่อที่จะให้มันชนเท่ากับชน1ครั้งก็คือสังเวย1ตัวชนครบ200ครั้งก็คือ200ตัวเมื่อเราชนครบ200ตัวแล้วนะครับก็จะได้รับตัวของ Awaken King's Egg มานะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเอาไป evo ตัวของ Griffith ได้เลยนะครับนี่อันนี้ก็คือเราบอกในส่วนของคนที่ถามวิธีทำก่อนแล้วกันโอเคไหมอ่ะโอเค ซึ่งตัวมันชื่อว่า The Falcon ใช่ไหม Falcon แล้วก็ FAL สมมติ Falcon นี้อันนี้ยังไม่ได้ Evo นี่นะครับ ก็จะใช้ไข่ Awaken King Sake นะครับ แล้วก็จะใช้เงินจำนวน 15,000 นะครับผม เราบอกวิธีการทำบอกวิธีการเปิดปิดอีเวนต์ไปแล้วนะครับ แล้วก็เราจะไปในส่วนของประโยชน์อื่นๆ ที่ตัวของ Griffith ทำได้นะครับผม โอเค Griffith เนี่ยจะมีประโยชน์หลายอย่างมาก โดยอย่างแรกเลยนะครับ ก็โอเค อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นตัวที่damage สูงมาก เป็นตัวที่เอามาเล่นใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวของ Griffith เนี่ยมันวาง 1,000 แล้วก็เป็นกด skill 2 ครั้ง แล้วก็จะสามารถที่จะเป็นร่างเต็มได้เลย โดยที่ไม่ต้องอัปเกรดอะไรเลย ก็คือวาง 1,000 ได้damage แบบเวอร์ๆเลย และมี Full LE ด้วยอะไรพวกนี้ฉะนั้นตัวนี้มือใหม่เนี่ยค่อนข้างแนะนำเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีปัญหากับเรื่องเงินด้วยนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปข้อที่ 2 นะครับ ตัวของ Griffith เนี่ยนอกจากที่จะเอามาเล่นได้แล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเอาไปขายได้ด้วยนะครับ โดยขาย 1 ตัวเนี่ยเราจะได้อยู่ที่ 3,000 เยนนะครับ การขาย 3,000 เยนเนี่ยสำหรับช่วงแรกเนี่ยพี่มองว่าเยอะมากนะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราขายตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เวลาเราสุ่ม summon เนี่ย เวลาเราสุ่ม summon เรามาหน้าตู้นี้ใช่ไหมปุ๊บ แล้วเรากดที่ฟิวส์นะครับ ตรงนี้เนี่ยปกติแล้วมันจะเป็นแหล่งหาเงินใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นน้องๆช่วงแรกเนี่ยพี่แนะนำว่าให้เอาตัวละครที่เป็นตัวแบกสมมติว่าถ้าช่วงแรกพี่ได้เซเบอร์มาใช่ไหมครับ พี่ได้เซเบอร์มา สมมติพี่ได้เซเบอร์ตัวนี้มาเป็นจริงๆก็เป็นคือเซเบอร์ลุงอะแต่ว่าเอาเป็นสมมติเป็นตัวนี้นะ พี่ได้ตัวนี้มาพี่ก็โอ้โห โอเค เรามีเพชรอยู่ประมาณนึง แต่เราอยากยัดเวลใช่ไหมเรากด rare epic legend ก็คือ เราจะย่อยตัวฟ้าตัวม่วงตัวทองเนี่ยไปเป็นอาหารให้กับตัวนี้เลยนะครับ พอเรากดอย่างนี้ปุ๊บเราก็สุ่ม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  นะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเห็นไหมเวลมันจะขึ้นไวมากนะครับ ซึ่งช่วงแรกเนี่ยเลเวลของ unit ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ แล้วก็มันก็จะกลายเป็นว่าเราเอา Falcon เนี่ยเป็นตัวเขาเรียกว่าขายเพื่อเอาเหรียญทองเอานั่นเองครับ อันนี้ก็คือ 1 ประโยชน์แรกที่พี่แนะนำนะครับ ต่อไปอีกประโยชน์หนึ่งก็คือ เราจะเอาให้ตัวของกริฟฟิธเนี่ยเป็นการยัดอาหารโดยตรงเลยก็ได้ อย่างสมมุติว่าอย่างโกจิต้าพี่ใช่ไหมครับ โกจิต้าพี่กดฟิลใช่ไหมแล้วพี่ก็หาฟ a ลคอนนะครับ ตอนนี้เนี่ยโกจิต้าพี่อยู่ที่เลเวล1นะครับ แต่ว่ากริฟฟิธ1ตัวเนี่ยได้เลเวลถึง 47 เลยนะครับ ไกลมากนะ แล้วก็คือเวลมันไปสูงมากนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่สำหรับมือใหม่เนี่ยปั้นเวล unit ได้ไวมากๆเลยครับ เออ อันนี้ก็คือแล้วการที่เราปล่อย AFK หาตัวของ Griffith ทั้งคืนเนี่ย ถ้าเรายิ่งได้เยอะเนี่ยโห มันจะเป็นอะไรที่ boost level boost เงิน แล้วก็มีตัวยืนพื้น 1 ตัวได้ดีมากๆครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการทำ stat รอง การทำ stat รอง หลายๆ คนก็รู้อยู่แล้วว่าการทำ stat รองเนี่ยมันมีระบบ transfer ได้นั่นเองนะครับ เวลาเราทำเนี่ยเราก็สมมุติว่าอย่างกริฟฟิธตัวนี้ตัวกริฟฟิธตัวนี้นะครับ พี่ เอาเป็น Full A ก็ได้ หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับสมมุติว่ามันเป็น Full A แล้วกันนะครับพอมันเป็น Full A ปุ๊บพี่สามารถที่จะเอาตัวของกริฟฟิธเนี่ยไป EVO ได้นะครับนี่ปุ๊บพอพี่ไป EVO เนี่ยเวลาเรา EVO เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า ขั้นของ stat รองเนี่ยมันจะขึ้นไป 1 ขั้นนะครับ จากสมมุติ B จะกลายเป็น A A จะกลายเป็น S S จะกลายเป็น Z Z จะกลายเป็น Z บวกนะครับ แต่ Z บวกจะไม่กลายเป็น God นะครับ หรือว่าคามินะครับ เพราะว่าคามิเนี่ยเราต้องสุ่มหาเองเท่านั้นนะครับผม ประมาณนี้ โอเค ช่วงแรกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นทำให้เราอ่ะปั้น stat ได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเอง ถ้าสมมุติว่าเราจะไม่โอน stat เลย มันก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นแบบโอน stat แบบนี้มันก็ได้อยู่ แต่ว่าจำนวนเหรียญมันก็จะใช้เยอะนิดนึง แต่ว่าพี่ก็คิดว่าเราก็สามารถที่จะเอาตัวของกริฟฟิธเนี่ยขายเพื่อที่จะเอาโกได้ เอาเหรียญทองได้นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่เราจะแนะนำก็คือในส่วนของยัด quest กุญแจทรงนั่นเองนะครับ quest กุญแจทรงเนี่ยมันจะเป็น quest Vanguard นั่นแหละนะครับ ตัว quest เนี่ยมันจะมีทั้งหมดประมาณ4 quest ถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับ quest แรกเนี่ยนะครับให้เราเนี่ยทำการฆ่ามดจำนวน 50 ตัวนะครับ quest ที่2เนี่ยจะให้เราเนี่ยสังเวย unit นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็สังเวยพวกตัวของExclusive ได้เหมือนกันนะครับ พวกตัวของ R Quest พวก Al Quest พวก Rudy หรือว่าเมอร์ลินอะไรก็ตามที่เป็นตัวในตู้ Summer ก็สามารถทำได้ หรือว่าตู้ของ Spring ก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่สมมุติว่าบางคนที่ผมยังไม่พร้อมที่จะลงพวกคอนเทนต์พวกนี้ก็โอเค เราก็ข้ามได้ เราก็มาใช้เป็นตัวของ Falcon ได้นะครับที่จะสังเวยอันนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ ประมาณนี้ เอาจริงพี่บอกเลยว่าตัวของกริฟฟิธนอกจากเอามาใช้งานจริงแล้วก็ยังมีประโยชน์ยิบๆย่อยๆแบบนี้ด้วย ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยมือใหม่ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพี่ด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในก่อนหน้าสวัสดีนะครับ